โอเคค่ะทุกคนก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีทุกทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะทุกคนฝากด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนั่นเองและอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ Enjoy ด้วยนะคะต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะทุกคนที่ Enjoy เนี่ยได้สุ่มสกินของ Alice ไปนะใครที่ยังไม่ดูเนี่ยกลับไปดูคลิปที่แล้วเลยนะคะตอนนี้เนี่ยเราสะสมฟักทองได้ยี่สิบลูกแล้วทุกคนและกิจกรรมนี้ก็เข้ามาในวันที่สี่ตุลานะคะเห็นเพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์กันเยอะมากๆก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะและหลายๆคนเนี่ยก็อยากจะให้ Enjoy จัดสกินของลอเรียวนะคะบอกเลยว่า Enjoy ก็อยากได้นั่นเองโอเคพูดมาเยอะแล้วทุกคนกดเข้าไปดูเลยค่ะกิจกรรมนี้ก็วงแหวนเวทฮาโลวีนค่ะทุกคนมีอยู่สี่หลักๆนะคะสี่สกินนั่นเองก็จะมีของมาลอชตัวนี้อ่ะมาดูก่อน สกินนี้ Enjoy ก็ไม่มีหรอกนะคะทุกคนสกินนี้ก็จะได้รับในวงแหวนเวทอัญเชิญนั่นแหละนะคะตัวต่อมาก็จะเป็นของเซฟิชนั่นเองโอเคหลายๆคนก็เคยมีหลายๆคนก็อาจจะยังไม่มีนะคะและตัวต่อไปก็จะเป็นของลอเรียวทุกคนเนี่ยไม่รู้ว่ามันสวยหรือเปล่านะ Enjoy ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นธีมของฮาโลวีนนะก็เฉยๆแหละนะคะน่าจะ rare ทุกคนนะถ้ามีก็คือ rare เลยอีกตัวสุดท้ายเนี่ยมีแล้วนะคะเป็นของไฮยาเตะอันนี้มันฮาโลวีนยังไงหนอ <laughs> ไม่เข้าใจนะคะสกินมันเป็นของ Nightmare นะคะทุกคนเป็นแบบฝันร้ายนะเออก็อาจจะใกล้เคียงกันอะไรอย่างนี้รอบนี้เราเตรียมคูปองมา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะคะขาดอีกสองคูปองก็จะ หนึ่งพันห้าร้อย แล้วนั่นเองก่อนอื่นเราไปที่ร้านค้าค่ะทุกคนมาร้านค้าเนี่ยมาซื้อไอ้นี่ก่อนนะคะที่มันลดราคาอยู่นั่นเองเจ็ดสิบห้าคูปองค่ะกดไปเลยห้าสิบลูกกวาดนั่นเองโอเคเปิดมาทำไมต้องเป็นลูกกวาดอ๋อมันเป็นฮาโลวีนนะคะเราก็ประมาณนั้นแหละเออ <laughs> ตอนนี้เรามีอยู่ยี่สิบฟักทองนะคะแล้วคือลอเลี้ยวเซฟิตมาลอดเนี่ยใช้หกสิบฟักทองเลยนะเออมาลุ้นกันดีกว่าทุกคนจะคุ้มกันหรือเปล่ากดไปก่อนนะคะห้าสิบลูกกวาดแรกของเราที่เราซื้อมาตะกี้นี้เลยเท่าไหร่เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอย่างนี้ก็ได้หรอคือกดไปครั้งแรกได้มาเลยอะงงอะเอ้าได้สองตัวเฮ้ยเกมบักปะวะทุกคนเกมบักปะวะงงอะงงจริงโอ้โหคือบอกได้เลยว่าเป็นครั้งแรกที่รอมาเนิ่นนานนะคะไม่เคยเปิดอะไรได้อย่างนี้มาก่อนเย็ดเข้เลยไม่รู้ว่าบั๊กหรือบั๊กทุกคนแต่คือแบบคือฟรีอีสปอร์ตไปแล้วนะคะสองสกินน่ะแต่ทำไมเราเลี้ยวไม่ออกนะเออหรือยังไงทุกคนเราก็ต้องกดกันไปต่อนะคะเพื่อสกินของลอเรียวนั่นเองกดครั้งนี้เนี่ยเราจะเสียครั้งละหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองจัดมาเมื่อกี้ Enjoy วาดยังไงไม่รู้นะคะถึงได้สองสกินวาดแบบมั่วๆเลยมาถ้ารอบนี้ได้ลอเรียวนี่คือฮาเลยนะ โอ้โห โคตรเยอะเลย มันก็ต้องได้เยอะอยู่แล้วนะ เพราะว่าฟักทองมันต้องใช้เยอะ มันก็ต้องให้เยอะนั่นเองนะคะ มารอบที่ รอบที่เท่าไหร่ละ รอบที่สองนะคะ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปอง ก็ตีไป สามร้อย นะคะ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ที่เราซื้อในร้านค้ามาด้วย โอเคทุกคน หู ได้ฟักทองมาเยอะมากๆเลยอะ โอ้โห ทุกคนเกินคุ้มนะคะ ก็กดไป สามร้อยเจ็ดสิบห้า คูปองนะคะ ได้มา สาม สกินแบบฟุกๆ นี่กิจกรรมฮาโลวีนค่ะทุกคน ก็จัดไปเลยนะคะ ลอเรียลสกินนี้ Enjoy เสียไป สามร้อยเจ็ดสิบห้า คูปองค่ะทุกคน โอ้ my god เลยนะคะ มาแบบงงงงวยงวยเลยอะ โอเคทุกคน Enjoy อยากได้สกินของเอเซนกาด้วยทุกคนนะคะ มันขาดแค่อีก หก ฟักทองเท่านั้น ก็พอทุกคนมากดอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คูปองแล้วกันนะคะ ขอแค่ หก ฟักทองนะ เราจะได้เอเซนกาด้วยนั่นเอง จัดมาครับผม โอ้โห เฮ้ย มันแจกเยอะมากเลยทุกคน คือ Enjoy รู้สึกว่าเรามาสุ่มตรงนี้เนี่ย เราจะได้คุ้มกว่าที่เราไปสุ่มสกินอลิสกับคีร่าคลิปที่แล้ว ไปแลกกันต่อค่ะทุกคน อ่ะ มันเหลือของอะไรมั่งเนี่ย เหลือของเอเซนกานะคะ แลกไป เรียบร้อย คือรู้สึกว่าจะเหมาหมดแล้วมั้งเนี่ย นะ แล้วก็เหลืออะไรอีกอะ เหลือ สามสิบ ฟักทองเนี่ย ก็คือจะเป็น โอ้โห ขาดอีก ห้า ฟักทองก็จะได้ของมีน่าแล้วทุกคน สกินนี้มันดีป่าวะ Dance of Death เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะคะ โอ้โห ทุกคนสกินนี้มันสามารถใช้คูปองซื้อได้นี่หว่า สกิน Dance of Death นะคะ มันเป็น Legend เลยนะเว้ย มาไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ ทุกคนขาดแค่อีก ห้า ฟักทองนะ เดี๋ยวเราจะลองกดไป สุ่มหนึ่งครั้งนะ ดูดิ มันจะได้ไหม ห้า ฟักทอง แค่ ห้า ฟักทองอะ สุ่มแค่ครั้งเดียวอะ อุ้ยได้สามนะคะ โอเค อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ มันน่าจะเสียครั้งละสามคูปองนะ ใช่ป่าวะ เพราะว่าหนึ่งอันอะ ขอแค่อีกสองมา สอง สองฟักทอง เฮ้ย ได้ตั้งสามเลยนะเว้ย แค่นี้ก็คุ้มแล้วทุกคน รู้สึกว่า Enjoy เนี่ย เหมามาทั้งเทศกาลฮาโลวีนแล้วนะ เออ จัดไปค่ะ สกินมีน่าตัวนี้
Death lurks behind every corner.
ก็สวยนะคะ มันเป็นสกินของ Legend เนี่ย ยังไงก็สวยอยู่แล้วนั่นเอง รอบนี้เหมาของจริงนะคะ ฟักทองเกลี้ยง ได้สกินมาจนครบเลยอ่ะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย แล้วคือที่สำคัญเนี่ย เราเปิดครั้งแรกนี่คือได้สองสกินแรกนี่คือ Enjoy โคตรงงนะคะ งงแล้วก็ดีใจด้วยนั่นเอง มาค่ะทุกคนเราไปทดลองสกินกันดีกว่านะคะว่าจะสวยแค่ไหนกันเชียวนั่นเอง มาค่ะทุกคนมาดูกันนะคะ skill แรกของเรา เอาเฮ้ยเทน skill แรกนะ โหเป็นหน้าฟักทองแล้วก็เป็นรูปมือขึ้นมานะคะจังหวะนี้ อันนี้คือตีธรรมดาก็เหมือนเป็นการปล่อยลูกไฟนะคะ ส่วน skill ที่สองนะคะปล่อยลูกลูกไฟอยู่ดีนะ เพราะว่าก่อนอันนี้มันจะเป็นลูกแบบลูกพระคำอะไรสักอย่าง <laughs> ส่วน ulti เป็นรูปมือ เอ้า เป็นรูปฟักทองแทนนะคะจังหวะนี้ เออ skin มันน่ารักดีนะทุกคนดูดิ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สองกันบ้างนะคะ มาทุกคนรอบนี้มาเป็น skin ของเซฟิตนะ skill ที่หนึ่งก็พุ่งไป skill ที่สอง มองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็น โอเคพุ่งก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายนะคะ ulti ก็ พุ่งเข้าไปเป็นหน้าฟักทอง ประมาณนี้เลย ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเนาะ skin นี้เฉยๆนะ enjoy รู้สึกอย่างนี้เลย ก็คือได้มาง่ายๆอ่ะเหมือนได้มาฟรีอ่ะเอาจริงๆนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูมาลอชกันบ้างนะคะ มาทุกคนอันนี้ skin ของมาลอดนะคะเหมือนจะเป็นการถือไม้กระบองไงไม่รู้ไม้เบสบอลหรือเปล่า นะคะแบบยืนตีธรรมดานี่มีเอฟเฟกต์ด้วย โอเค skill แรกนะคะปาด โอ้โหปาดเป็นหน้าฟักทองค่ะทุกคน สวยอ่ะอุ้ยมีแบบมีค้างคาวออกมาด้วย skill ที่สองดูด ดูดดูดิเออดูดแล้วก็ดูดดูด <laughs> แล้วก็ปาด แล้วก็ปาดดูดแล้วก็ปาดจังหวะนี้ ulti นะคะ ulti ดู ulti ก่อน โอเค เป็นรูปอะไรวะน่ะ <laughs> ดูไม่ออกเลย ulti อีกรอบแล้วกันทุกคน รูปอะไรอ่ะเหมือนเป็นรูปรูปอะไรไม่รู้นะคะ แต่ skill ที่หนึ่งจะว่ามันสวยนะดูดิเป็นฟักทองออกมาอย่างงี้ประมาณนี้ สวยสวยสวย skin นี้ โอเคนะทุกคนเราไปดูตัวสุดท้ายกันนะคะ skin ของลอเรียวนั่นเอง มาแล้วทุกคนนะคะอันนี้ของลอเรียวนะ skill ที่หนึ่งเลยนะคะ ประมาณนี้เลยทุกคน ก็จะออกเป็นสีม่วงหมดเลยนะคะ skin ทุก skin ที่เป็นของฮาโลวีนนั่นเองอันนี้คือ skill ที่สอง สวยอ่ะสวยจริง พุ่งแล้วก็พุ่งพุ่งแล้วก็ ulti โอ้โห oh my god เลยนะคะกด ulti สองรอบนะฟักทองออกมาสองหน้า สวยจริงทุกคนโอ้โหอันนี้เกินไปแล้วนะคะในเกมไม่มีแบบนี้แน่นอน <laughs> กด ulti เพลิน แต่ ulti มันสวยนะอืม โอ้โห อันนี้ skill ที่สองนะคะเป็นการแบบ blink blink skill แรกสวยนะ ulti ก็ฟักทองทุกคน ก็คล้ายๆกับของอ่าเตียวเซียนนะคะ ประมาณนี้แหละ แต่ถ้า warp เนี่ย enjoy มั่นใจเลยว่าไม่มีแน่นอนนะคะ ทุกตัวไม่น่าจะมีท่า warp นะ เมื่อกี้ก็ไม่ได้กดดูด้วยนะลืมลืมค่ะทุกคนมันลืมนั่นเอง ไม่มีแล้วนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ enjoy ก็ต้องต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หากชอบเนี่ยยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ enjoy ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ไว้เจอกันคลิปหน้าละกันบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ย enjoy มาสุ่มนี่คือโคตรคุ้มนะคะ หมดไปกี่คูปองไม่รู้นะ ทุกคนลองไปบวกลบคูณหารกันเอาเองนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้จอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจ้า